ร้านพืชพูนผลท่าตะโกอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ร่วมกับบริษัทเคมีเกษตรชั้นนำของเมืองไทย จัดมหกรรมงานขายสินค้าปุ๋ยยาราคาถูกโปรโมชั่นซื้อปุ๋ยที่ร่วมรายการ 20 ลูก แถมฟรีกันไปเลยอีกหนึ่งลูก พร้อมรับสิทธิ์จับรางวัลได้ทันที เพียงซื้อสินค้าที่ร่วมรายการในวันงาน อย่าลืมอย่าพลาด 2 วันเท่านั้น เริ่ม 13 และ 14 มกราคมนี้ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา มีอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน และพบกันที่ร้านพืชพูนผลท่าตะโกอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี สนใจสั่งสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 085 614 1608 และ 083 553 4133 แล้วพบกันนะครับพี่น้อง
ชวนแม่หนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดเมืองไกลไกลเธอจะไปที่ใดเมืองไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์